อยหนัง การที่เราเป็นติ่งหรือเป็นแฟนคลับใครสักคนไม่ใช่เรื่องที่ผิด เรียกได้ว่าเป็นการให้กำลังใจและมีความสุขมากกว่า ก็เหมือนกับสาวคนนี้ที่เป็นแฟนคลับของหนุ่มนักร้อง ที่เธอได้เปิดดูเขาผ่าน YouTube เธอทั้งชอบและก็หลงไหลในความสามารถของเขาที่สุด จะเรียกว่าโชคดีหรือว่าพรหมลิขิตที่เธอได้ย้ายโรงเรียนและบังเอิญเรียนที่เดียวกับเขาด้วย ยังไม่พอยังอยู่ห้องเดียวกัน แบบนี้มันจะเป็นสิ่งที่วิเศษ ที่เธอรู้สึกมีความสุขในการย้ายมาโรงเรียนใหม่ แบบนี้เธอจะเข้าหาเขาหรือทำตัวยังไง ให้เขาประทับใจในตัวเธอ เราต้องมารอรับชม spoil กันดีกว่าค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ ไอจะขอแนะนำตัวละครหลักก่อนเลยนะคะนางเอกของเรามีชื่อว่าอนยู เธอเป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งย้ายมา เธอเป็นคนไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเอง และไม่มั่นใจในความสามารถที่มี ส่วนหนุ่มคนนี้เป็นหนุ่มฮอตของโรงเรียน เขามีชื่อว่าคิมอีซักเขาเป็นหนุ่มที่มีความสามารถในการร้องเพลงหรือว่าเล่นดนตรี ไอจะขอเรียกเขาสั้นๆว่าคิมเลยนะคะ ส่วนหนุ่มอีกคนมีชื่อว่าเยซาน เขาเป็นเพื่อนสนิทของนางเอกมาตั้งแต่เด็ก และเขาก็แอบชอบเธอมาโดยตลอดด้วย และสองสาวเพื่อนซี้สาวผมยาวลุคเท่มีชื่อว่าโซมัง ส่วนสาวผมดำน่ารักมีชื่อว่าฮาอึน ตัวละครหลักๆจะมี ห้า คนนะคะจำชื่อให้ดีๆกันนะ เปิดเรื่องมานางเอกของเราก็ได้ย้ายมาโรงเรียนใหม่ โดยพี่ชายก็ได้โทรมาคุย เธอก็บอกว่าฉันไม่อยากมาเรียนที่โรงเรียนที่พี่เคยเรียน แต่แม่ดันย้ายให้ฉันมา แถมยังชอบเปรียบเทียบคะแนนของฉันกับพี่ด้วย เธอก็รู้สึกเซ็งแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ จากนั้นเธอก็ได้มาเปิดดูวิดีโอร้องเพลงของคิมอีซักเป็นไอดอลที่เธอชอบฟังเขาร้องเพลงทาง YouTube แถมยังพูดอีกว่านายเจ๋งที่สุด โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าคนที่เธอดูคลิปนั้นได้มาปรากฏตัวอยู่ข้างๆ เขาที่เห็นเธอพูดชมเขาก็ยิ้ม และก็ได้เอามือไปสะกิดเพื่อบอกว่ารถเมล์ที่ต้องขึ้นมาแล้ว เธอที่หันไปเจอเขาก็ตะลึง เพราะเธอเป็นแฟนคลับของเขา เธอก็ได้มาถึงโรงเรียนและคิดในใจคนเดียวว่า ฉันเรียนที่เดียวกับคิมเหรอเนี่ยทำไมมันดีจังล่ะ จู่ๆแม่ก็ได้ส่งข้อความมาบอกเธอว่าเรียนที่นั่น อย่าให้เกรดต่ำกว่าพี่ของแกล่ะ แม่นี่โคตรกดดันสุดๆ ครูก็ได้ให้เธอแนะนำตัวให้เพื่อนๆได้รู้จัก วันนี้ก็เป็นวันแรกของเธอที่มาโรงเรียนใหม่ ครูก็ได้ให้เธอไปนั่งข้างหลังและถ้ามีอะไรไม่เข้าใจให้ถามคิม เพราะว่าเขาเป็นหัวหน้าห้อง ระหว่างที่เธอกำลังจะเดินไป ก็ได้เผลอเดินชนกระเป๋าดินสอของเซยอนลน เธอก็รีบขอโทษแต่หล่อนก็พูดสวนว่าระวังหน่อยสิ และทำไมใส่กระโปรงยาวแบบนั้นล่ะ หรือว่าเธอไม่รู้จักโตยายนี่เจอกันครั้งแรก ใครเขาทักกันแบบนี้กัน แต่โชคดีที่คิมก็เรียกให้เธอมานั่งที่โต๊ะทำให้เธอไม่ต้องไปพูดกับยายนั่นมาก เยซานที่รู้ว่าเธอย้ายมาเรียนที่โรงเรียนเดียวกับเขา เขาจึงรีบวิ่งไปหาเธอที่ห้องเรียน แต่ตอนเปิดประตูเขาก็ได้เจอกับคิม เหมือนว่าสองคนนี้จะไม่ชอบขี้หน้ากัน เพราะว่าเยซานตั้งใจเดินชนคิมทันที เขาก็ได้มานั่งคุยกับเธอว่าฉันรู้ว่าเธอต้องมานั่งเหงาคนเดียว งั้นพวกเราไปซื้อขนมกันเถอะ และเขาก็ได้พาเธอมานั่งข้างๆโรงเรียนที่เป็นที่ประจำของเขา เขาก็ถามว่าไม่ได้เจอกันตั้งสามปีไม่ดีใจหรือไง เธอก็พูดสวนว่าฉันเห็นนายใน ไอ จี ทุกวันแหละ นายลงรูปบ่อยจะตาย และทำไมนายไม่บอกฉันว่าคิมเรียนที่นี่ด้วย ช่องของเขาใน YouTube คนติดตามตั้งเยอะ และฉันก็ชอบเขา สุดๆเขาก็รีบเปลี่ยนเรื่องคุยบอกว่าเธอเรียนที่นี่ก็ดีเหมือนกันพอเธอเดินกลับมาที่โต๊ะก็เห็นว่าฮาอึนนั่งโต๊ะของเธออยู่แล้วก็พูดคุยกับโซมังเธอก็เห็นนางเอกก็รีบลุกแล้วบอกว่าฉันขอโทษเพราะที่ตรงนี้ว่างมานานฉันก็เลยชินและเธอก็แนะนำตัวให้นางเอกได้รู้จักนางเอกก็ได้ยื่นขนมแบ่งให้โซมังบอกว่ามาทานด้วยกันไหมเธอก็ขอบคุณและนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันด้วยความที่นางเอกเป็นเด็กใหม่เธอก็เลยไม่มีหนังสือโซมังก็ได้แบ่งหนังสือให้เธอดูด้วยกันพอตอนพักกลางวันทุกคนก็ต่างออกกันไปที่โรงอาหารโดยนางเอกก็ได้ยืนคนเดียวและคิดในใจว่าเหตุผลที่ฉันเกลียดการย้ายโรงเรียนถึงจะหาเพื่อนได้แล้วแต่ฉันก็ยังไม่มีเพื่อนสนิทเยซานก็ได้ส่งข้อความมาชวนเธอให้ไปทานข้าวด้วยกันแต่เธอก็เลือกที่จะไม่ไปและอยู่คนเดียวแถมเธอก็ไม่ทานข้าวกลางวันด้วยเธอก็ได้เดินมาเจอห้องห้องหนึ่งที่มีเปียโนตั้งอยู่เธอที่เห็นแบบนั้นก็ดีใจแล้วก็ลองไปนั่งเล่นเปียโนซึ่งเธอก็เล่นเปียโนไปเรื่อยๆจังหวะนั้นคิมก็ได้เดินมาเห็นและก็ยิ้มเพราะเพลงที่เธอเล่นช่างเพราะจริงๆพวกฮาอึนกับโซมังก็ได้เดินเข้ามาทั้งสองคนก็ชมว่าเธอเล่นเก่งและก็เพราะมากจึงอยากชวนให้เธอเข้าชมรมด้วยกันโดยชมรมของเราจะ cover เพลงกับคิมถ้ามีเธอมาเล่นเปียโนก็คงจะดีคิมจึงบอกว่างานให้เธอลองกลับไปคิดดูก่อนก็ได้ไม่ต้องรู้สึกกดดันวันต่อมานางเอกก็ได้มาที่โรงเรียนแล้วก็เห็นพวกโซมังได้เขียนแผนเป้าหมายในปีนี้ของชมรมเธอก็รู้สึกตื่นเต้นและก็ชอบแต่ด้วยความที่เธอไม่มีความมั่นใจในตัวเองและคิดว่าความสามารถของเธอยังไม่โดดเด่นเธอจึงไม่กล้าที่จะเข้าชมรมกับพวกนั้นเธอก็ได้มาเปิดดูคลิปตัวเองเล่นเปียโนคนเดียวตอนนั้นเยซานก็ได้เข้ามาหาเธอจึงถามเขาว่าฉันจะเข้าชมรมดีไหมเป็นชมรม cover เพลงนายไปเข้าชมรมกับฉันนะเพราะฉันไม่อยากไปคนเดียวนายก็รู้ว่าฉันขี้อายภาพก็ตัดมาที่ฮาอึนก็ได้มาบ่นว่าทำไมช่วงนี้ยอดวิวมันถึงน้อยลงคิมนายน่าจะเต้นเรียกคนดูสักหน่อยสิล่ะเขาจึงลองเต้นให้ทั้งสองคนดูแต่ว่ามันไม่ไหวจริงๆเพราะว่าเขาไม่ถนัดฮาอึนจึงพูดขึ้นมาว่าถ้าได้นางเอกมาเล่นเปียโนให้ยอดวิวน่าจะเพิ่มขึ้นเราน่าจะไปลองถามเยซานดูไหมเพราะว่าสองคนนั้นสนิทกันช่วยเกลี้ยกล่อมให้นางเอกยอมมาเข้าชมรมกับเราสองสาวเลยให้คิมไปลองคุยกับเยซานเพราะว่าพวกเขาเป็นผู้ชายเหมือนกันน่าจะคุยกันง่ายกว่าเขาก็ได้ย้อนนึกถึงเวลาที่เจอหน้าเยซานหมอนั่นมักจะเดินหลบแล้วก็ไม่อยากคุยกับฉันเลยเขาก็ได้เดินกลับมาที่ห้องเรียนแล้วมาเก็บของตอนนั้นเขาก็ได้เห็นนางเอกจึงถามว่าเรื่องเข้าชมรมกับเราเธอลองช่วยคิดอีกทีได้ไหมเยซานก็พูดแทรกขึ้นมาว่าถ้าเธออยากทำงั้นก็มาทำด้วยกันไหมจากนั้นแล้วเขาก็หันหน้าไปมองคิมระหว่างที่นางเอกไปห้องพักครูเยซานก็ได้ถามคิมว่าครั้งนี้นายคิดจะแย่งเพื่อนฉันใช่ไหมดูท่าแล้วสองคนนี้ต้องเคยมีเรื่องอะไรกันมาก่อนนางเอกก็ได้กลับมาที่บ้านแล้วมาดูโน้ตเพลงตอนนั้นแม่ก็ได้กลับมาแม่ก็ถามว่าแอบทำเรื่องไร้สาระอีกแล้วใช่ไหมเลิกฟังเพลงและตั้งใจอ่านหนังสือซะไม่ต้องทำคะแนนดีเท่าพี่ของแกทำฉันขอแค่ครึ่งหนึ่งของพี่แกแกทำให้ฉันไม่ได้หรอแล้วแม่ก็เดินออกจากห้องนั้นไป สงสารนางเอกเหมือนกันนะโดนกดดันและเปรียบเทียบกับพี่ชายของตัวเองตลอดพอเธอมาเข้าห้องน้ำแล้วก็มาเจอกับเซยอนเธอก็พูดว่าเมื่อวานเธอเข้าไปในห้องสวดมนต์ใช่ไหมเธอเข้าไปในนั้นไม่ได้เธอคงไม่รู้กฎที่นี่สินะจู่ๆฮาอึนกับโซมันก็ได้เปิดประตูห้องน้ำออกมาและก็ถามพวกนั้นว่าห้องนั้นเป็นของเธอหรือไงพวกฉันก็เข้าไปที่ห้องนั้นเหมือนกันทำไมนางเอกถึงจะเข้าไปไม่ได้ใครเป็นคนตัดสินนางเอกก็บอกว่าต่อไปนี้ฉันจะระวังเซยอนก็พูดกับเพื่อนว่าฉันไม่ชอบยายโซมังเลยทำไมยายนั่นต้องปกป้องนางเอกด้วยล่ะสมัยมต้นยายนั่นเป็นยังไงหรอเธอเคยเรียนที่เดียวกันนี่เพื่อนก็บอกว่ายายนั่นชอบอวดว่าตัวเองมีคนติดตามเยอะคิดว่าวิเศษวิโสนักหรือไงฉันว่าจะไม่พูดเรื่องนั้นแล้วนะแล้วเธอก็ยื่นคลิปอะไรสักอย่างให้ดูพวกฮาอึนก็ได้พานางเอกมาบนดาดฟ้าแถมยังซื้อขนมมาให้เธอด้วยโซมังก็บอกว่าตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปก็ไปทานข้าวเที่ยงกับพวกเรานางเอกก็ได้คิดในใจว่าถ้ามีเพื่อนฉันคิดว่าฉันน่าจะทำมันได้ถ้ามีพวกเธอฉันอาจจะเปล่งประกายอีกครั้งเธอจึงบอกทั้งสองคนว่าฉันจะเข้าชมรมทั้งสองคนก็ดีใจและก็ต้อนรับและทั้งสามคนก็กลายมาเป็นเพื่อนสนิทกันคิมก็ได้เดินมาหาเยซานเพื่อขอคุยด้วยหน่อยแต่เยซานก็บอกว่าฉันไม่มีอะไรจะคุยกับนายเขาก็ถามว่าทำไมเพราะฉันยังน่าเบื่ออยู่ใช่ไหมหนังก็ฉายให้เห็นว่าเมื่อก่อนทั้งสองคนเป็นเพื่อนสนิทกันแต่ว่าวันหนึ่งเขาก็ได้วิ่งเอาเอกสารจะไปหาเยซานเขาบังเอิญได้ยินเยซานคุยกับเพื่อนอีกคนเขาได้บอกว่าคิมน่าเบื่อเยซานก็บอกว่าฉลาดดีนี่ที่จำเรื่องพันนี้ได้ด้วยตอนนั้นนางเอกก็ได้วิ่งมาหาเยซานเพื่อจะกลับบ้านพร้อมกันเขาก็รีบบอกเธอว่าพวกเราไปกันเถอะแล้วก็ดึงตัวเธอกลับเธอก็ถามว่าเมื่อกี้นายคุยอะไรกับคิมหรอแต่เขาก็บอกว่าเรื่องทั่วไปเธอไม่ต้องรู้หรอกเธอก็ถามว่าถ้าฉันเข้าชมรมนายจะเข้าด้วยใช่ไหมตอนนี้ฉันเข้าชมรมแล้วเพราะฉันคิดว่าฉันน่าจะได้เพื่อนที่ดีแต่ถึงยังไงฉันก็อยากให้นายไปด้วยเพราะงั้นเข้าชมรมด้วยกันนะทางด้านคิมก็ได้มานั่งคิดคนเดียวว่าการเป็นเพื่อนที่ดีลูกชายที่ดีหรือว่านักเรียนที่ดีแม้แต่ตัวฉันเองก็ยังเบื่อและก็โกรธตัวเองเพื่อนก็ได้โทรหาเขาและโกหกบอกว่ามีเรื่องด่วนคงเตรียม present งานไม่ได้ขอให้เขาช่วยทำทั้งหมดให้หน่อยคิมก็รู้ว่าโกหกแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เขาก็ต้องทำเองทั้งหมดคนเดียวนางเอกที่แต่งเพลงและเขียนโน้ตเอาไว้เธอก็ได้คิดและทำงานอย่างหนักจนเธอได้มาเผลอหลับที่ห้องเรียนคิมที่เห็นว่าดินสอของเธอหล่นจึงเก็บมาให้จังหวะนั้นเธอก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็ตกใจว่าเขามาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเธอก็ถามว่านายทำงานกลุ่มอยู่หรอเหมือนว่านายจะทำเองคนเดียวทั้งหมดเลยเขาก็บอกว่าประมาณนั้นฉันดูโง่มากใช่ไหมและก็น่าโมโหด้วยเธอก็พูดสวนว่ามันน่าโมโหและก็โง่มากด้วยแต่มันไม่ใช่นายเป็นพวกนั้นตั้งหากคนที่โกหกและโยนงานให้คนอื่นทำต้องหน้าไม่อายขนาดไหนฉันคิดว่านายสุดยอดมากนายพยายามช่วยคนอื่นเท่าที่นายจะทำได้นั่นนายไม่ได้โง่สักนิดเขาก็ได้ขอบคุณเธอและก็หันไปมองเขาก็ได้คิดว่าเพื่อนที่ไม่ได้มองว่าฉันน่าเบื่อไม่ได้มองว่าฉันโง่ฉันมีเพื่อนคนนั้นแล้วทั้งพวกฮาอื่นก็ได้เดินมาบอกทั้งสองคนว่าเยซานยอมตกลงเข้าร่วมชมรมกับพวกเราจากนั้นทั้งห้าคนก็ได้มาไลฟ์สดเพื่อแนะนำสมาชิกใหม่ในชมรมให้ทุกคนได้รู้จักนั่นก็คือนางเอกกับเยซานตอนนั้นทุกคนก็ได้ดูไลฟ์สดของพวกเขาเยอะมากๆและก็ชื่นชอบกันมากมายระหว่างที่อ่านคอมเมนต์อยู่นั้นทุกคนก็ต้องหยุดชะงักเพราะว่ามีคนเอาแต่ว่าโซมังเนื่องจากมีคนเอาคลิปของเธอตอนมต้นที่เธอทำงานพาร์ทไท ม และก็แอบขโมยอาหารเหลือใส่ถุงกลับบ้านโซมังก็รีบเดินหนีทุกคนไปแถมเพื่อนๆติดต่อโทรหาก็ไม่รับสายเยซันก็บอกว่าเราควรจะหาตัวคนทำน่าจะเป็นคนที่โรงเรียนเก่าของโซมังทางด้านคิมก็บอกว่าหาวิธีลบคลิปที่มีคนโพสต์ในโรงเรียนทางนางเอกก็ให้รีบช่วยกันลบคอมเมนต์แย่ๆโซมังก็ได้กลับมาหาคุณย่าโดยความจริงแล้วบ้านของเธอไม่ได้มีเงินหรือว่ารวยอะไรมากเธอต้องช่วยย่าทำงานและดูแลท่านการที่เธอเอาอาหารเหลือกลับมาก็ไม่น่าจะผิดอะไรแต่ด้วยในวัยที่ยังเด็กก็จะมีพวกที่ชอบพูดจาเหยียดหยามมันทำให้เธอรู้สึกอายทุกคนพอมาโรงเรียนโซมังก็ไม่ยอมเข้าเรียนนางเอกก็พยายามส่งข้อความหาแต่ก็ไม่ตอบกลับตอนนั้นเธอก็ได้ยินพวกเซยอนคุยกันว่าหล่อนคิดว่าตัวเองดีเลิศ perfect หรือไงตอนนี้ก็ได้ดังสมใจอยากฮาอึนก็รีบวิ่งมาบอกนางเอกว่ารู้แล้วว่าโซมังอยู่ที่ไหนทั้งสองคนก็รีบขึ้นไปบนดาดฟ้าทั้งสองคนก็บอกว่าอย่าไปสนใจมันเลยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเธอก็พูดสวนว่าสำหรับพวกเธอมันอาจจะแค่นี้ในคลิปนั่นคือฉันเองคนที่ขโมยของเหลือคือฉันแล้วเธอก็เดินหนีไปฮาอึนก็เล่าให้นางเอกฟังถึงเหตุการณ์ในวันนั้นฉันก็ได้ทำงานพาร์ทไทม์ที่นั่นเหมือนกันฉันได้เห็นโซมังเอาอาหารเหลือใส่ถุงเพื่อจะเอากลับฉันก็เข้าใจและคิดว่าไม่ใช่เรื่องที่ผิดโซมังก็ได้นึกคนเดียวว่าฮาอึนเป็นคนเดียวที่เข้าใจฉันมากที่สุดและอยู่ข้างฉันเสมอแต่ฉันดันพูดทำให้เธอต้องเจ็บปวดจนได้พอตกเย็นระหว่างที่เธอเดินมาหาคุณย่าเธอก็ได้มาเจอนางเอกกับฮาอึนที่นั่งรออยู่แล้วและทั้งสามคนก็ปรับความเข้าใจและคืนดีกันในที่สุดแถมทั้งคู่ยังเอาขนมมาให้โซมังด้วยแล้วก็บอกว่าพวกเราต้องขอโทษที่พูดแบบนั้นมันคงจะยากสำหรับเธอมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เธอจะโกรธพวกเราเธอก็พูดสอนว่าฉันไม่ควรโกรธพวกเธอแต่ว่าฉันอ่อนไหวเกินไปและทั้งสามคนก็ได้กอดกันต่อมานางเอกก็ได้ถือน้ำและไม้ถูเธอก็ได้เทน้ำลงที่พื้นเพื่อให้มันกระเด็นโดนเซยอนแถมยังแกล้งบอกอีกว่าฉันมาทำความสะอาดและคลิปของโซมังถ้าเธอยังมีจิตสำนึกก็ลบมันซะแล้วเธอก็ทำเป็นถูพื้นเพื่อไล่เซยอนคิมที่เดินออกมาก็ได้มาเห็นเขาก็หัวเราะที่เธอใช้วิธีนี้จัดการจากนั้นเธอก็ได้มาเล่นเปียโนให้คิมฟังแต่ระหว่างที่เธอเล่นเธอก็กดผิดคอร์ดซึ่งมันทำให้เธอรู้สึกเครียดแล้วก็หงุดหงิดตัวเองเธอก็ได้มาขอโทษคิมที่ทำให้เสียเวลาเพราะฉันเขาก็ได้บอกว่าปกติฉันก็ซ้อมคนเดียวตลอดแต่วันนี้มีเพื่อนมาซ้อมด้วยก็ดีฉันเห็นสมุดโน้ตเพลงของเธอเธอแต่งเพลงเองด้วยหรอถ้าแต่งเสร็จเมื่อไหร่ฉันขอเป็นคนแรกที่ฟังได้ไหมเธอก็ยอมตอบตกลงพอเธอกลับมาที่บ้านก็ได้มาเขียนโน้ตเพลงลงกระดาษเต็มที่นอนแม่ก็ได้มาเห็นแล้วบอกว่านึกว่าแกจะเลิกคิดเรื่องพวกนี้ถ้าแกเก่งด้านดนตรีป่านนี้แกคงดังไปละดนตรีน่ะมีไว้สำหรับคนที่มีพรสวรรค์ถ้าแกไม่มีก็ควรตั้งใจเรียนยังไงแกก็ทำไม่ได้อยู่แล้วยังไม่รู้ตัวอีกหรอโหทำไมแม่พูดจาใจร้ายแบบนี้ล่ะเป็นแม่ก็น่าจะให้กำลังใจและส่งเสริมตอนนั้นเยซานก็ได้โทรหาเธอพอดีเขาก็ได้ยินว่าเธอร้องไห้จึงบอกว่าให้ออกมาเจอกันหน่อยเขาก็ได้มานั่งปลอบและซื้อไอติมมาให้เธอทานเขาก็เข้าใจและรับรู้เรื่องทั้งหมดแถมยังพูดอีกว่าความกล้าก็เป็นพรสวรรค์เหมือนกันเยซานก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยพอรู้ว่าเธอเศร้าก็รีบมาปลอบและก็มาแกล้งเธอให้หายดีวันต่อมาเธอก็ได้แต่งตัวมาที่ห้องสมุดเพราะคิมได้ชวนเธอมาอ่านหนังสือเพราะมันจะใกล้สอบ midterm พอเยซานรู้เรื่องก็รีบชวนฮาอึนกับโซมังมาที่ห้องสมุดเหมือนกัน เรียกได้ว่ามาป่วนเพราะไม่อยากให้เธอกับคิมมาด้วยกันแค่สองคนเธอก็ได้บ่นเยซันว่าใครให้นายมาคิมก็ได้หันไปเห็นว่าเธอดูไม่ค่อยมีสมาธิและเหมือนจะทำโจทย์ไม่ได้เขาจึงมองว่าเธอเปิดหน้าไหนและก็ได้ลองทำโจทย์นั้นเขาก็ได้ส่งข้อความหาเธอว่าถ้าอยู่ที่นี่ไม่มีสมาธิงั้นเราออกไปนั่งข้างนอกด้วยกันไหมและทั้งสองคนก็ออกไปด้วยกันเขาก็ได้สอนโจทย์ที่เธอไม่เข้าใจพอเธอมองหน้าเขาหัวใจเธอก็เต้นแรงทั้งสองคนก็คุยกันโดยเธอก็ชมว่าเขาร้องเพลงเพราะส่วนตัวฉันยังไม่รู้ว่าตัวเองอยากทำหรือชอบอะไรเขาก็พูดสวนว่าฉันไม่เก่งแต่ที่ฉันร้องเพลงเพราะฉันชอบร้องการที่เรารู้ว่าเราชอบอะไรมันสำคัญที่สุดไม่ใช่หรอจังหวะนั้นทุกคนก็ได้เดินตามมาแล้วก็บอกว่าสั่งพิซซ่ามาทานด้วยกันนางเอกก็เอาแต่จ้องมองเขาไม่ล้าสายตาเพราะเขาดูเหมือนมีเรื่องอะไรในใจเยซานเห็นก็มาลูบหัวเธอและถามว่าทำไมต้องจ้องมองขนาดนั้นและทุกคนก็มานั่งทานพิซซ่าด้วยกันคิมก็ถามนางเอกว่าอยากแต่งเพลงกับฉันไหมทุกคนก็เห็นด้วยถ้าเธอแต่งและคิมร้องแถมยังเป็นเพลงแรกของเรามันน่าจะออกมาดีแน่ๆเธอก็บอกว่าถ้าฉันทำได้เมื่อไหร่ฉันจะบอกนายเยซานก็หันไปมองทั้งคู่แล้วเขาก็ได้ย้อนนึกไปเมื่อก่อนเขากับคิมสนิทกันมากทั้งคู่มักจะมาไลฟ์สดร้องเพลงด้วยกันแต่เมื่ออ่านคอมเมนต์ก็มีแต่คนชมคิมและไม่อยากให้เยซานมาร้องคู่ด้วยตอนนั้นบริษัทโฮลี่วูดก็ได้โทรมาหาคิมและเขาก็ได้ออกไปคุยพอกลับมาเยซานก็ถามว่านั่นบริษัทที่เราไปออดิชั่นเขาโทรมาเขาว่ายังไงบ้างคิมก็พูดว่าเขาโทรมาบอกว่าเราไม่ผ่านน่ะจากนั้นทั้งคู่ก็ได้มาเล่นบาสด้วยกันระหว่างที่เล่นกันสักพักเยซานก็ได้เดินมาเห็นเอกสารในกระเป๋าคิมเป็นเอกสารลับเขาแค่คนเดียวให้เป็นเด็กในสังกัดเยซานที่เห็นก็โกรธเขาพยายามจะอธิบายแต่เยซานก็ไม่ฟังและนั่นก็เป็นเรื่องทั้งหมดที่ทำให้ทั้งสองคนเลิกคบและก็ไม่ร้องเพลงด้วยกันอีกเลยพวกสาวๆก็ได้ให้หนุ่มๆเก็บกวาดของแล้วพวกเธอก็ได้ออกกันไปก่อนเยซานก็บอกคิมว่าอย่าทำแบบนั้นก็โอนยูเมื่อไหร่ที่นายไม่ต้องการเธอนายก็จะทิ้งเหมือนที่เคยทำกับฉันเลิกทำตัวเป็นคนดีเพราะว่ามันน่ารำคาญพอทั้งสองคนจะเปิดประตูเข้าไปหาสาวๆพวกเธอก็ดันล็อกและลืมว่าพวกผู้ชายอยู่ด้านบนพวกเธอก็ได้มาร้องคาราโอเกะกันอย่างสนุกสนานคิมก็ได้บอกว่าฉันจะเล่าทุกอย่างให้นายฟังตอนนั้นคิมเลือกที่จะไม่เซ็นสัญญาเพราะว่าเขากับเยซานเรามาด้วยกันเราสมัครเข้ามาในฐานะทีมถ้าไม่มีเยซานก็ไม่มีความหมายแต่บริษัทก็ได้ให้เอาสัญญาไปลองทบทวนดูใหม่คิมก็ได้บอกว่านายรักศักดิ์ศรีตัวเองมากฉันกลัวว่านายจะเลิกเล่นดนตรีถ้าบอกความจริงไปแต่ในที่สุดนายก็เลิกเล่นอยู่ดีเขาก็บอกว่าฉันคิดว่านายทิ้งฉันเพราะฉันไม่เก่งเท่านายฉันเสียใจแล้วก็อิจฉาที่พวกเขาเลือกนายแต่ไม่เลือกฉันจากนั้นทั้งสองคนก็ปรับความเข้าใจและคืนดีกันในที่สุดพอพวกสาวๆร้องเพลงกันเสร็จเรียบร้อยก็ได้มาเปิดดูโทรศัพท์เห็นพวกผู้ชายโทรมาหลายสายพวกเธอจึงรู้ว่าลืมพวกเขาแถมยังล็อกประตูจึงรีบกลับไปเปิดแล้วก็เห็นทั้งสองคนนอนหลับซบกันอยู่ทุกคนก็หัวเราะกันใหญ่วันต่อมาโซมังกับนางเอกก็ได้โชว์รูปที่ไปถ่ายด้วยกันสองคนให้ฮาอึนดู แถมยังตัวติดกันแถมยังมีความลับอะไรก็ไม่บอกฮาอึนเธอก็เริ่มรู้สึกน้อยใจและรู้สึกว่าตัวเองเหมือนเป็นเลขคี่หรือว่าส่วนเกินแถมเธอยังไม่เห็นพวกนั้นโพสต์รูปคู่กันโดยไม่มีเธอด้วยตอนนั้นก็มีคนโทรหานางเอกบอกว่าครูให้จับคู่ทำงานกลุ่มนางเอกก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปคู่กับคนอื่นส่วนเธอก็ไปคู่กับฮาอึนโซมังก็บอกว่าเธอคู่กับฮาอึนไปเถอะเดี๋ยวฉันไปคู่กับคนอื่นก็ได้ฮาอึนได้ยินแบบนั้นก็โกรธแล้วบอกว่าทำไมพวกเธอต้องเกี่ยงกันไปกันมาด้วยล่ะงั้นก็จับคู่กันไปเลยสิไม่ต้องเกี่ยงว่าใครจะคู่กับฉันฉันจะทำงานคนเดียวแล้วเธอก็เดินหนีทั้งสองคนไปเธอก็ได้มานั่งคนเดียวที่สนามเด็กเล่นโซมังก็ได้เอากระเป๋านักเรียนมาให้แล้วก็ถามว่าโกรธเรื่องอะไรเธอก็บอกว่าเธอเคยรู้ไหมว่าฉันรู้สึกยังไงเธอเสียใจแต่ว่าฉันเสียใจมากกว่าหลายเท่าเรารู้จักกันมานานแต่เธอไม่นึกถึงความรู้สึกของฉันเลยนางเอกก็ด้วยพวกเธอนี่แย่ที่สุดพวกเธอทิ้งฉันแล้วก็ไปถ่ายรูปด้วยกันสองคนโดยความจริงแล้ววันนี้เป็นวันเกิดของฮาอึนทุกคนก็ได้จัดฉากและแกล้งเพื่อจะเซอร์ไพรส์ทางด้านนางเอกก็ไม่รู้ต้องออกเอาเค้กไปให้ตอนไหนเพราะฮาอึนร้องไห้ไม่หยุดจังหวะนั้นก็มีแมลงทำให้ทั้งสามคนต้องรีบโผล่หน้าขึ้นมาและก็บอกว่าเซอร์ไพรส์ทุกคนก็รีบมาอ้อนและก็ง้อเธอกันใหญ่จากนั้นทุกคนก็ได้มาถ่ายรูปด้วยกันมิตรภาพของพวกเขามันช่างดูน่ารักจริงๆพอทุกคนแยกย้ายกันกลับนางเอกก็ได้บอกให้เยซานกลับไปก่อนเธอมีเรื่องจะคุยกับคิมทั้งสองคนก็ได้มานั่งคุยกันโดยเธอได้บอกว่าฉันแต่งเพลงอยู่นะแล้วก็ยื่นหูฟังให้เขาฟังเพลงที่แต่งทั้งสองคนก็ได้นั่งฟังเพลงและหันมามองกันและกันดูก็รู้ว่านางเอกชอบคิมและเขาก็ชอบเธอเช่นกันเขาก็ได้ถามว่าทำไมเธอถึงเปลี่ยนใจแต่งเพลงกับฉันล่ะเธอก็เล่าว่าฉันได้ฟังโซมังพูดถ้าเกิดอยากทำอะไรก็ให้ทำเลยถึงมันจะน่าอายแต่ถ้าอยากจะเริ่มทำก็ควรทำให้เร็วที่สุดนั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้ฉันรีบแต่งเพลงแล้วมาให้นายฟังทางเยซานก็เอาแต่คิดถึงเรื่องนางเอกที่อยู่คุยกับคิมไม่เลิกเพราะเขาก็ชอบนางเอกและก็หึงเล็กน้อยคิมก็ได้มายืนรออยู่ตรงรถเมล์เพื่อจะได้มาเจอนางเอกและจะได้ขึ้นไปด้วยกันพอมาถึงที่โรงเรียนทั้งคู่ก็ได้มาหาเยซานโดยเขาก็ได้ถามว่าเมื่อคืนคุยอะไรกันหรอถึงไม่อยากให้ฉันอยู่ด้วยเธอก็หันไปขอร้องให้คิมอย่าเพิ่งบอกเดี๋ยวฉันจะบอกนายเองในตอนหลังเยซานก็เกิดอาการน้อยใจแล้วขอตัวเดินหนีไปเลยเธอก็ได้เขียนโน้ตแล้วก็ซ้อมไม่หยุดตอนนั้นเธอก็ได้เดินไปหาเซยอนเพื่อจะขอกุญแจห้องสวดมนต์ไปซ้อมเล่นเปียโนเพราะว่าเธอได้ขอครูแล้วครูให้มาเอากุญแจที่เธอแต่เธอก็ไม่ให้แล้วก็โกหกว่าไม่ได้อยู่ที่ฉันจากนั้นนางเอกก็ได้ออกไปหาเยซานแล้วก็ไปง้อนั่นแหละเธอก็เห็นว่าเขาเอาอาหารมาให้แมวและมีอะไรติดตรงเสื้อจึงเอาออกให้จังหวะนั้นเธอได้เข้าใกล้เขาจนทำให้หัวใจเขาเต้นแรงเขาก็ถามว่าฉันได้ยินว่าเธอแต่งเพลงให้คิมทำไมถึงต้องเป็นความลับเธอก็บอกว่าฉันแค่อายน่ะเพราะว่าฉันไม่ได้เก่งอะไรเขาก็พูดสวนว่าเธอเก่งจะซ่อนมันไว้ทำไมเธอก็ถามว่านายชอบใครอยู่ไหมเพราะตอนนี้ฉันกำลังแต่งเพลงรักอยากได้แรงบันดาลใจแต่เขาก็เขินและก็ไม่ได้บอกอะไรเซยอนก็ได้เดินมาเห็นสมุดโน้ตที่นางเอกเขียนทำเพลงแถมยังเห็นรูปที่พวกเธอถ่ายรูปกลุ่มด้วยกันเซยอนก็ได้เกิดความอิจฉาด้วยความที่ไม่ชอบขี้หน้านางเอกอยู่แล้วเธอจึงเอาสมุดของนางเอกไปซ่อนพอนางเอกกลับมาที่โต๊ะจะมาเอาสมุดมันก็ได้หายไปเธอหาก็ไม่เจอจากนั้นเธอก็ได้มาซ้อมเล่นเปียโนกับคิมแต่เธอก็จำคอร์ดไม่ได้เพราะสมุดหายด้วยความโชคดีที่เขาฟังเพลงของเธอก่อนเขาก็ได้ช่วยและในที่สุดก็ได้เล่นเพลงที่แต่งมาทุกคนก็ได้มาไลฟ์สดให้นางเอกเล่นเปียโน ส่วนคิมก็ร้องเพลงไลฟ์สดให้กับทุกคนได้ชม นั่นก็เป็นครั้งแรกของนางเอกยอดวิวก็เยอะแล้วนางเอกก็ได้บอกคิมว่าฉันยังไม่ได้เขียนเนื้อเพลงนายลองเอาไปเขียนดูไหมคิมก็ถามว่าเธอชอบอะไรหรือชอบฤดูไหนฉันจะได้ลองเอาไปแต่งนางเอกกับเยซันก็ได้บอกชอบอะไรที่เหมือนกันคิมที่เห็นทั้งสองคนสนิทกันและเข้ากันมากเขาก็เริ่มรู้สึกเศร้าขึ้นมาพวกสาวๆก็ได้โดดเข้าชมรมแล้วก็ไปร้องคาราโอเกะแถมยังส่งข้อความในแชทกลุ่มว่าพวกเราขออู้หน่อยนะและก็ให้พวกผู้ชายทำความสะอาดห้องชมรมเยซานกับคิมที่อยู่ด้วยกันก็ได้มานั่งเล่นเกมเขาก็ได้ถามว่าช่วงนี้งานนายกับนางเอกเป็นยังไงบ้างเธอกังวลหลายอย่างช่วยดูแลเธอด้วยคิมได้ยินแล้วก็เห็นว่าสีหน้าเยซานเป็นห่วงเธอมากเขาจึงรู้ว่าเยซานแอบชอบนางเอกเหมือนกันด้วยความที่เขาเป็นเพื่อนกับเยซานเขาก็ไม่อยากจะต้องมาทะเลาะกันอีกแล้วเขาจึงเลือกที่จะถอยออกมาหนึ่งก้าวและก็ออกมาห่างๆจากเธอมันคงจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนางเอกก็รู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมเพราะคิมตีตัวออกห่างและพยายามหลบหน้าเธอก็รู้สึกเศร้าจึงมาหาเยซานและก็มาให้อาหารแมวด้วยกันเขาที่เห็นแบบนั้นก็พยายามทำให้เธอหัวเราะตอนนั้นคิมก็ได้มาเห็นทั้งคู่นางเอกก็พยายามชวนคุยและให้กลับพร้อมกันแต่เขาก็เลือกที่จะปฏิเสธและขอไปคนเดียวเยซานเห็นแบบนั้นก็รู้สึกว่ามันมีอะไรผิดปกติเขาจึงรีบตามมาคุยกับคิมทั้งสองคนก็ได้มาเล่นบาสด้วยกันเหมือนเมื่อก่อนเขาก็ถามว่านายมีเรื่องอะไรไม่สบายใจใช่ไหมถ้ามีก็น่าจะบอกฉันเรื่องของนางเอกอย่ายอมแพ้เพราะฉันอยากทำอะไรก็ทำแบบนี้สิถึงจะสมเป็นลูกผู้ชายก็สู้กันแบบแฟร์ๆชอบก็แค่จีบไปเลยยังไงก็ยังเป็นเพื่อนกันคิมก็ได้โทรหานางเอกแล้วบอกว่าเรื่องเนื้อเพลงพวกเราออกไปเขียนด้วยกันไหมพรุ่งนี้เราออกมาเจอกันข้างนอกเธอก็ดีใจแล้วก็ตอบตกลงทั้งสองคนก็ได้ออกมาเจอกันตามที่นัดไว้เขาก็ได้บอกว่าเมื่อคืนฉันคิดเนื้อเพลงได้แล้วฉันจะลองเล่นให้เธอฟังและเขาก็ได้ดีดกีตาร์ร้องเพลงเธอได้ยินก็รู้สึกเหมือนต้องมนและก็เขินมากๆมันเป็นเพลงรักที่เหมือนว่าเธอโดนสารภาพรักเขาได้ใส่ความรู้สึกและเรื่องราวที่มีต่อเธอลงไปในเพลงนั้นพอเล่นเสร็จเขาก็บอกว่าพวกเราควรจะมาร้องเพลงด้วยกันนี่ไม่ใช่เพลงของฉันแต่เป็นเพลงของเธอวันนี้ก็ถึงวันไลฟ์สดทุกคนก็ต่างมาจัดสถานที่และให้กำลังใจทั้งสองคนโดยคิมและนางเอกก็ได้ร้องเพลงที่แต่งด้วยกันซึ่งมันก็ออกมาโคตรหวานและแสนจะน่ารักแล้วหนังก็ได้จบแบบมีความสุขถึงแม้เรื่องนี้จะไม่ได้สรุปว่าใครคือพระเอกแต่อย่างน้อยเราก็รู้ว่านางเอกมีทั้งคิมและก็เยซานที่ชอบก็หวังว่าจะมีใครสักคนที่สมหวังแถมเรื่องนี้ยังแสดงให้เห็นถึงมิตรภาพของคำว่าเพื่อนของพวกเขาทุกคนตามหาเส้นทางของตัวเองทุกคนไม่มีแผนที่ที่คอยนำทางทุกคนควรทำอะไรที่อยากทำจริงๆต่อให้หลงทางหรือว่าลองผิดลองถูกก็ไม่เป็นไรก็เหมือนที่นางเอกตัดสินใจทำในสิ่งที่เธอรักคือการแต่งเพลงและก็เล่นดนตรีไอก็หวังว่าเรื่องนี้จะทำให้ทุกคนมีความสุขและก็ได้ข้อคิดไปกับมันนะคะแล้วหนังเรื่องต่อไปจะมาสปอยเรื่องอะไรก็มารอรับชมกันด้วยนะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบาย